ครับผม พามาเบิ่งบั้งไฟ โบกนะครับ ว้าย บั้งพวกนั้นมันคือขึ้นดีแต่ว่าของพวกนั้นวะ ทีมงานคุ้มทุ่งบ้านดงมะหรี่อีกแล้วครับ
เดี๋ยวนี้บังในราย
จุดจุดแบตนะครับบังนี่
บังในรายการเรื่องนี้เลย
ในรายการ ในรายการเด้อบังนี่ในรายการเด้อ
พอดีไว้ไว้ซ้ำ นี่ตัวนี้เขาก็ได้มาอยู่ เอามาอีกเอามาอีก มึงบ่มีฟางที่บ่มีฟางไว้น่ะ
เขาบ่เนาะต่อกูเนาะ จุดบ้างนี่จุดถวายเจ้าที่เจ้าทานน้องบักเล่นเจ้าพ่อเจ้าแม่นี่ของกูเด้บ่เป็นของมึง
<laughs>
จุดถวายเจ้าพ่อเจ้าแม่น้องบักเล่น
<laughs>
นี่บ่ยันนี่ มันบ่มีฟาง
เอานี่เด้อเขี้ยหยังก็มัดกันเลยตัว
หาเสียก่อน
เอาอีกมันเนาะตัว มันของก็เลี้ยวเด้อบัดนี้ ล้มเว้ย มันมากเลยวะ
สองปอ สองปอมันก็อยู่เลยตัว บางนี่จะเป็นยังไงนะครับบางใหญ่บางยาว ไฟโบกนะครับ อู้บางนั้นบ่ได้ลงอยู่ไหม
แต่อยู่เสียเย็น
มันมาอยู่บ่นี่บอยนี่
อยู่ไว้ไว้
โอ้โห ทำไม่ละ
ต่อต่อ
เอาต่อก็บักท่องมาไว้นำ
ต่อต่อนะครับต่อ
เดี๋ยวนี้โอ้ยอันนี้ก็เนี่ยจะจะแม่น
เออนะครับ
งานเด็กมึงอยู่ที่บ้านกู มันอยู่แต่ก้ารถ
แต่งตัวเรียบร้อยครับผม
ให้กูบอก เดี๋ยวก่อน
ในรายการครับในรายการครับ เอ้า พร้อมยังพร้อมยัง หมอแพทย์นั่นเหรอ
กูย่านนี่กัน
เอ้า สาม สองหนึ่งไป โอ้โห สุดยอดเลยครับ โอ้โห สูงครับสูง